ตอบแทนคอยแน่นาบอกคือแม่ก็จะสู่ยิงลายเด้งบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือไวไฟมีปัญหา หรือไอ้ายบ่รอคือจังนาเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจาก EP ที่แล้วเนาะก็จะมีการ ย้ายลานนะครับเป็นการขนของขนห้องนอนนะครับมาของผมก็จะเป็น ตู้แรกนะครับที่เข้ามาในลานนะ นี่ก็ตู้สองนะครับมาแล้วเป็นพี่โป้งนะครับ เป็นเจ้าพี่โป้งนะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ห้องช่างนะครับ มาแล้วตู้ห้องช่างนะครับตัวนี้ ตู้ยงตู้เย็นทีวีมาทั้งอย่างนั้นเลยนะฮะ ทยอยมากันแล้วนะครับคันที่สองนะที่เข้ามาในลานนะคันนี้ นะ เจ้า Isuzu GXZ 360คันนี้นะครับเสียโป้งนะฮะ ตะอีนครต่อไป370แรงม้าตัวนี้เพลาเดียวยกล้อตัวนี้ข้างในก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับงาน พวกเครื่องมือช่างอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ คันที่สองคันที่สาม
อืม
นี่ก็จะเป็น ตู้ใบที่ 4นะครับ ที่เข้ามาในลานนะ ตู้ใบที่ 4แต่คันที่ 5นะเพราะว่าคันพ่วงคันนี้เอาแต่โฟล์คลิฟต์มานะครับ ของลุงรันนี่ นี่ก็เป็น เจ้าวิกเตอร์ 344นะห้อง นี่ก็จะอีกห้องหนึ่งของเสียออดนะ เป็นเจ้าซีรีส์500นะครับตัวนี้ มาเต็มลานแล้วนะเคนก็เดี๋ยวก็ ตอนนี้ตั้งขากันนะเดี๋ยวเคนก็จะตั้งลำแล้ว มีไหม ไม่บอกหรอกเวลาพูดแล้ว ไม่บอก
ทำไม
เอ้า นี่ใบที่ 5 1 2 1 2 3 4 5 6 7 7ตู้แล้วครบแล้ว
จบเลย บาท
อ๋อไม่ได้ถ่ายรถพี่เปิ้ลมา
ทำไม
นี่ก็จะเป็น เสี่ยเตานะครับเจ้า Isuzu นะครับ GXZ 320 คันนี้ตู้ออฟฟิศนะฮะน่าจะเป็นคันสุดท้ายแหละที่เป็นตู้มานะที่เหลือก็จะเป็นรถเปล่ารถเปล่าก็มีอยู่ประมาณของ 2-3 คันบางที่ไม่ได้บรรทุกอะไรแล้วยังไม่มาแล้วก็จะมี หางโรเบตอยู่ที่นู่นหางหนึ่งนะยังไม่ได้ลากมา ตอนนี้ก็จะจัดแจงน่าจะวาง ตู้ของ ตรงกลางก่อนนะครับของผมก็จะอยู่ริมนี้เลย ตอนนี้เสียเตามาแล้วเสียเตาก็ล้นออกข้างเลยนะครับน่าจะรัดสตรีมาเราไม่ได้อยู่ดูด้วย ของเสียเตาคันนี้ถ้าเป็นตู้ก็จะเป็นคันสุดท้ายนะครับเป็นคันสุดท้าย มาแล้วนะครับคันสุดท้ายเลย คันนี้ เตาแกก็เอารถเก๋งมาไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็นั่งรถกระบะไปกับพวกพี่อ่อนนะฮะแล้วก็ ตู้นี้โอ้โหรัดสตรีมา หาหูดับเลย โอ้โห รัดมาแบบนี้เลยนะ อ๋อนี่เป็นฐาน ขึ้นไปเลย
เข้าไปเลยพี่
บลูแล้วจอดไว้นี่แล้วสนะ จอดไว้นี่ละ จอดไว้นี่แล้ว อ๋อพี่ออดจะตั้งลำนะ ตั้งลำ จะมีบางช่วงบางตอนที่ไม่ได้ถ่ายก็ เวลาผมทำโน่นทำนี่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ แม่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแม่เอาแจ๊สมาไว้มุมเลยนะมุมเสาเลย แอดชิดกำแพงเลย ถอยไปชิดกำแพง ตัวนี้ก็จะเป็น ท่อพักน้ำเฮียแกเอามาปูนมาเทนะครับเป็นพักรองนะเป็นพักรองขาตู้นะครับ อันนี้คืออะไรเขาไปปลดสลิงเหรอพี่
เออเขาสุดเลย เขาลังไอเอลโชว์กลางอากาศ โอ้ใบไว้เหรอ
อันนี้ตู้ดาตู้ไหนนี่
ตัวโป้ง
ตู้มาดเลย
ตูเจียง
เออฮะ
ตูเจียง
เอาเหรอ
เขาช่างให้ซ่อมตรงนี้เหรอ
เออ
แล้วรถจอดตรงไหนกันเนี่ย
ก็จะโฟลิฟยกตัวฐาน รองขาตู้นะที่เฮียเขาทำไว้นะครับ เฮียก็กำลังดึง พี่อิทธิพลก็อยู่ข้างบนนะเตรียมเกาะสลิงเตรียมพร้อมเดี๋ยวเราวางวัดให้ได้มาตรฐานก่อน เอาลงเลย วางได้2ตู้แล้วนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นตู้ที่3โอ้ยโยรถใจเนี่ย เพื่อคือตัวเองเนี่ยชัดตู้
หลังออกเองหลังออกเอง
ตู้นี่คันเอายางเอาเรียมก็ปูหมดเลยป่ะ ปูหมดแล้วครับยางคุณยาด้วยเก็บของอ่ะ
น้ำอ่ะพี่เจน้ำไว้ให้อะไรอ่ะ เราไม่มีน้ำกินอ่ะ มีใครบอกเขาไหมว่ามาข้างหลังอีก
ล้างเองล้างเอง
ค่อยๆลงค่อยๆลง ได้แล้วค่อยๆลงเลยค่อยๆลงเลย
ค่อยเลีย
ฮะ
นาเกตค่อยเลีย
อ๋อค่อยๆเลีย
ค่อยเลีย
ค่อยๆเลีย
ได้ไหมเนี่ยน้องนั้นเดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังอีกมานี่อีก
บอกเขายกเลย
ถอยหลังอีกมานี่อีก
ให้เขายกลอยหน่อยดิงั้น
ตรงนั้น แนวพอดีเลย
ขยับเอาไปเลย
ขาไอ้ตองมันบ่พอ ขาไอ้ตองมันเลย ขาไอ้ตองนั้นมันเลยนะเลยว่าจะจำมันจังไง
นะครับสองสองสอง เริ่มขาออกขาออก เลี้ยง เออพอพอ พอพอพอ โอเคเยี่ยม
นี่
ตู้
เจ๊
ของผมมันสูงอีกอันนึง
ฮะเอาไปเอา
ของผมมันต้องใช้สูงอย่างนึง ตัวนี้เป็นเกือบจะเป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับเป็นตู้ห้องพี่เปิ้ลวางตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวของผมก็จะวางตรงนี้ นะมีปัญหากันนิดหนึ่งก็คือว่าเวลาต่อหน้าบ้านมันจะบังกันนะ เพื่อนๆดูบรรยากาศด้านหลังนะครับโคตรแจ่มเลยหมาผมกระโดดลงไปแล้วรอบหนึ่ง
แล้วตรงแล้ว
เฮ้ยช่วยน็อตทางนี้เลย
นั่งทางแล้ว
ช่วยวัดทางนี้เลย
ปัดไปหน่อยปัดไปหน่อย
มันก็ต้องเหยียบที่ตาม พอวัดได้ไหม เอาฝั่งไหนเอาเปิ้ลเอาฝั่งนี้ฐานเหรอ วัดโอ้โห มันต้องนำหลังหน่อยครับโอ้ย ไง ไม่ใช่ต้องมาหลังหน่อยไหมมันจะไปหน้าไปไหม มันเลี้ยวนะ เอาไปจับไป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  นี่มัน ได้ครับเพื่อนเอาวางนี่ ค่อยๆลงเลยพี่ค่อยๆลง
เดี๋ยว ดันขาไปดันหลังเข้าไป เอาไป
จะลงฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งนี้เป็นฐานก่อน นี่ลง นี่ติดไม่หน่อย เฮ้ยติด อ้าว ยัง อย่าเพิ่ง เอาเร็ว เอาก่อนเอาก่อน เดี๋ยว เอาไป เอา
ซูมได้เหรอ เอา bye bye ไป
ก็จะประมาณนี้นะวางตู้เสร็จแล้วนะครับตรงนั้นก็จะเป็นตู้ออฟฟิศนะครับแล้วก็ ตู้ห้องที่1นะครับอยู่ตรงโน้นนะฮะห้องที่2เป็นห้องอู่ช่างนะห้องที่3แล้วก็เป็นห้องน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นห้องพี่เปิ้ลนะครับ แล้วนี่ตู้ผมก็จะวางอยู่ตรงนี้นะครับ กำลังให้พี่ชายนะครับ มาช่วยต่อหลังคานะครับชั่วคราวก่อนนะ จะจอดอยู่นี่นะครับ ข้างหลังก็เดินไปทางโน้นได้นะครับ ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ผมพยายามจะต่อ มุงหลังคาให้เสร็จก็ไม่เสร็จนะครับได้แค่โครงเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวจะรีวิวหรือถ่ายให้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจใน คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เหนื่อยมากแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยพี่ จับเหล็กนะเป็นเรื่องเป็นราวจะต่อหลังคาประมาณนี้นะผมทำยื่นออกมาประมาณ3 เมตรนะด้านหน้านะครับเฮียให้ด้านหน้าเท่าๆกันเดี๋ยวจะทำ นู่นนี่อีกหลายๆอย่างนะครับสำหรับใครที่อยากให้ถ่ายลงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปในการย้ายนะครับตู้คอนเทนเนอร์หรือห้องนะครับเข้ามาในพื้นที่ของลานใหม่นะครับต่อจากคลิปที่แล้วเราโดนหมู่บ้านสร้างใหม่ร้องเรียนนะครับว่าเสียงดังนะครับเราก็เลยต้องย้ายมานะครับตรงนี้ก็น่าจะ อยู่ยาวนะครับบรรยากาศก็ถือว่า คิดแง่บวกเนาะก็ถือว่าได้มา สูดอากาศนะครับบริสุทธิ์นะครับเต็มปอดสักทีนะครับสบายเลยตรงนี้โอ้โหหมาเหมือ เด็กๆโอ้โหเล่นสนุกเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สุริยา พาบรรทุกสวัสดีครับ